ทุกครั้งที่เราใส่ปุ๋ยเนี่ย ค่า พี พี เอ็ม ของปุ๋ยก็จะไปทำให้ ค่าของดินเนี่ยเริ่มเปลี่ยน เริ่มที่จะเริ่มมาเป็นกรดนิดๆจากดินที่อยู่ประมาณห้า ห้าครึ่งเนี่ย พอเราใส่ปุ๋ยปุ๋ยละลายปุ๊บค่า พี พี เอ็ม ของปุ๋ยก็จะกดให้ดินเนี่ยเริ่มเป็นกรดอยู่ที่สี่กว่าๆ เพราะนั้นก็เริ่มละสี่กว่าๆเนี่ย ก็เรียกว่าเริ่มเป็นกรดนะครับ เพราะฉะนั้นพอเราใส่ปุ๋ยเราก็จะราดบิ๊กวัน พอเราราดบิ๊กวันค่า พี เอ็ม ของปุ๋ยเนี่ยก็ไม่ไม่ไปส่งผลกระทบเรื่องนี้ไง สุดท้ายดินเราก็ดีตลอดเวลาพอดินดีตลอดเวลาบิ๊กวันก็ไปเพิ่มประจุบวกลบในดินทำให้ ระบบรากเนี่ยสามารถจับกินปุ๋ยแร่ธาตุ ได้ดีขึ้น ปุ๋ยเวลาระบบรากจะกินมันจะต้องมีค่าประจุบวกลบนะครับ อืมมันถึงจะดูดซับได้ดีบิ๊กวันก็ไปเพิ่มประจุบวกลบตรงนี้ รากก็กินปุ๋ยได้ถนัดขึ้น แล้วรากก็แตกใหม่ตลอดเวลามันก็ทำให้มีรากมาดูดซับปุ๋ยได้เพิ่มขึ้น สุดท้ายทุเรียนมันก็กินเก่งพอกินเก่งมันก็สวยมันก็แข็งแรงมันก็อ้วนนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดู เมื่อทุเรียนเราแข็งแรงอ่ะเราจะพบว่าเชื้อราก็ไม่ก็ไม่ยุ่งแมลงก็ไม่ค่อยกวน สังเกตง่ายๆเราไปดูทุเรียนในแปลงเรานะครับเพื่อนๆลองไปดูว่า ต้นไหนที่มันแข็งแรงอ่ะแมลงก็ไม่ค่อยยุ่งนะ ไม่ เรียกว่าไม่ไม่ไม่ลุมเยอะอ่ะ แต่ถ้าต้นไหนมันเริ่มป่วยเริ่มเป็นโรคนะครับ แมลงจะไปลุมอยู่ไอ้ต้นนั้นน่ะลองไปสังเกตดูในแปลงสิ เรื่องนี้มันพิสูจน์ได้เมื่อเราอยู่ในสวนประจำประจำเราอยู่กับทุเรียนของเราอ่ะเราพิสูจน์ได้คำพูดนี้นะครับ คุณหน่อยเองก็ทีแรกก็ไม่ค่อยโอเคกับเหตุผลนี้เท่าไหร่แต่พอมาสังเกตในแปลง มันจริงนะ เพราะว่าทุเรียนเนี่ยเมื่อมันแข็งแรงมันก็จะมีระบบที่เรียกว่า การ์ดเซลล์เพื่อป้องกันตัวเองนะครับ เขาจะมี ตัวคิวติน คิวตินก็คือไอ้ตัวแว็กที่มันเคลือบใบอ่ะมันจะหนา เมื่อมันหนาพวกแมลงปากดูดเนี่ย มันก็ดูดน้ำเลี้ยงยากอ่ะเพราะมันมีตัวเคลือบป้องกันหนา ทุเรียนมันจะสร้างเองนะครับโดยระบบของเซลล์พืชอ่ะ มันก็แมลงก็ไม่ค่อยโอเค ก็ย้ายไปกินไอ้ต้นที่ไม่ค่อยไม่ค่อยสมบูรณ์อ่ะ เพราะว่าไอ้ตัวคิวตินอะไรพวกเนี้ยมันจะน้อย มันกินง่ายกว่า อืม แล้วพอไอ้ตัวเคลือบใบมันน้อย เชื้อราก็เข้าทำลายได้ง่ายจากพวกราน้ำค้างบ้างอะไรบ้างพวกเนี้ยนะครับมันก็เข้าได้ง่าย นี่ไงคือเหตุผล การทำให้ทุเรียนแข็งแรงปัจจัยหลักมาจากทางดินนะครับเพื่อนๆ ไม่ใช่โหมพ่นฮอร์โมนทางใบ ฮอร์โมนทางใบคือตัวพ่นบวก เพื่อปิดจุดอ่อนการกินระบบรากให้มีการกินเพิ่มขึ้นทำให้มีการโตเร็วขึ้นได้นะครับ แล้วก็ทุเรียนที่ป่วย รากอาจจะ กระทบไปด้วยอย่างเงี้ยการพ่นทางใบก็จะปิดจุดอ่อนเหมือน เหมือนกินได้สองทางมันก็ดีขึ้นแต่ว่าทุเรียนที่ ไม่ค่อยได้พ่นฮอร์โมนกับพ่นฮอร์โมนจะพบว่าทุเรียนที่พ่นฮอร์โมนสม่ำเสมอจะโตเร็วกว่านะครับ